เย้ย
Let me string you up, slice your jugular,
ชิบหายแล้ว
and just watch.
ปาดคอเหรอ
Take it live, dead, which would you prefer?
ถูกกินทั้ง เป็นตอนตายแล้วชอบแบบไหนมากกว่า ฉันประเมินพลังของข้าตามไป โอ้ยกูลืมไปมันให้หนีชิบหายแล้วหรือสัตว์ เกือมาผิดทางด้วย ไม่เจ๊ไม่ผมขอโทษกูมาผิดทาง ลืมไปว่ามันต้องให้หนีก่อน อย่า lightsaber กูไม่ได้ช่วยกูเลย ลืมไปว่ามันต้องผ่านฉากตรงนี้ก่อนโอ้โหโดนสะอ่วมเลยคอแหก เดี๋ยวขอเล่นไปสักพักหนึ่งก่อนนะอันนี้ผมก็เพิ่งได้ดาบ lightsaber มานะครับก็คือไปทำภารกิจไม่ใช่ภารกิจเขาเรียกว่าเป็น คอนเทนต์เฮ้ยวิตุดนะเป็นคอนเทนต์ที่ถ้าเราทำผ่านเนี่ยก็จะสามารถปลดล็อกของรางวัลได้นะอันนี้ก็ทำมาก็คือได้ดาบ lightsaber มาผมก็เลยลองเอามาใช้ดูนะว่ามันสามารถฟันซอมบี้เนี่ยได้กี่ทีตายนะครับ ไม่มีน้ำยาเลยเว้ยโดนกัดแง้มคอเป็นหนึ่งดอก อ่ะ ใช้ก่อนน้ำยา รักษาบาดแผลสมานแผลแขนขาดคุณก็รักษาได้ด้วยน้ำยาดองศพ ขอหาซอมบี้ฟันหน่อยครับสักตัวนึงอยากลองว่ามันดาบมันโหดแค่ไหนเนี่ย ซอมบี้ครับเย้ยเชี่ย จำไม่ได้แม่ง jump scare ใส่เดี๋ยวนึงนะนี่ฟันทิ้งก่อนเอ้ยเจอแล้วว้าสองเองจงงอกงวย เจ้าเฮ้ยอุ้ยหน้าแหกอุ้ยทีเดียวตายอุ้ยโคตรโหดเลยครับ lightsaber เย็ดโด ท่านไม่อาจต่อต้านอำนาจมืด จากข้าได้หรอก มีอีกไหมเอาไว้หน้าแหกให้หมดเนี่ย จ้าเฮ้ย ฟังลูกเบียงขึ้นด้วย จงออกมาดาบว้า เฮ้ยจ้าเฮ้ยจิ้มหน้าแหกจ้าเฮ้ยโคตรโหดแบบจิ้มทีเดียวตายอ่ะ เฮ้ย บล็อกบล็อกบล็อกอ้าวมันบอกกูไม่ได้จะฟันกู reaction ตายเฉยๆอ๋อเหรอขอโทษก็พอดีนึกว่ามันจะง้างฟันแต่ไม่มัน reaction ตาย เฮ้ยโคตรโหดเลยคุณผู้ชมฟันทีเดียวตายเลยอันนี้ผมปรับแบบ normal นะ เจ้าเฮ้ย เจ้าคิดจะต่อต้านนี่เลยแป๊บนึงสีเขียวสีเขียว ข้าคือเจไดฝั่งสว่างบ้างนี่เปลี่ยนดาบเปลี่ยนสีดาบบ้างว่าแต่
Believe Cassandra called all this.
ตรงนี้มันมาอีกแล้วใช่ ไหมเดี๋ยวรอก่อนเราให้ผ่านฉากตรงนี้ก่อนเราจะมาลองดูว่าฟันกับบอสนี่ฟันกี่ทีเอาไว้ ฟันกี่ทีตายนะครับ มานี่ มานี่กูจะผ่านทางนั้น มาถึงเวลาลอกคราบแวมไพร์ งัดไม้ก่อน
Where are you going, little one?
จะไปไหนเดี๋ยวเจ้ามนุษย์ข้าไม่ใช่มนุษย์ข้าคือเจได ข้าอยู่สูงกว่าเจ้าเฮ้ยอย่าแลบลิ้นยิงแม่ง
Bullets cannot harm.
กระสุนทำอะไรไม่ได้ก็จริงแต่เดี๋ยวมึงเจอปรมาจารย์เจได ร้อนมา ถึงเวลาใช้ดาบแล้ว ใจเย็น โอ้ยกูขอบล็อกก่อน เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องง้างก่อนอีเวนเอ้ย ต้องง้างดาบมาก่อนจ้าเฮ้ยใจเย็นคือระยะแม่งสั้นมากเอ้ยแย่ ยัน <laughs> ไปก่อนแย่คือระยะฟันดาบแม่งสั้นมากนี่แน่เฮ้ย โย้ยบล็อกจ้าเฮ้ย เฮ้ยควงกูควรมันดาบหลอดไฟงานวัดเยอะ ไม่ อะไร รอดาบแม่ง ดาบสิงคลิงหลอดดาบเชี่ยเลยเนี่ยฟันระยะแม่งสั้นมาก อย่างนี้ต้องเป็นซิดโหลดแบบนึงมาสีแดง <laughs> จ้าเฮ้ยนางเอก โอ้ยบล็อกไอ สู้บอสนี่ก็ถือว่าลำบากอยู่นะคือถ้าโดนจ้วงทีดาบมันจะหุบไปเลยครับแล้วพอมันหุบทีนี่ <laughs> กว่าจะง้างออกมาใช้ทีกูโดนจ้วงไส้ไหลแล้ว ง้างออกมาลำบากใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าโดยรวมก็คือถือว่าแรงอยู่นะเนี่ยประหยัดกระสุนดี ว่าแต่เราอยากจะลองกับบอสอันนั้นนะครับบอสมิลินดาหรือแฟนต้าเดี๋ยวจะใจเย็น ใช้ดาบ lightsaber สีม่วงบ้างครับมาลองของกันหน่อยคือสีมันไม่เกี่ยวหรอกนะเอาจริงๆ <laughs> มันก็ ฟันแรงเท่ากันแต่ว่าเราอยากลองสีนี้บ้างแล้วก็มาเลยสองแง่งนี่แน่ ฟันสองทางได้ จัดมาเลยครับแป๊บหนึ่งเราต้องไปตามหาก่อนเจ๊ใหญ่มิลินดาซาทุกหยด แล้วก็ใส่นี่ไป มา
Shall I give you a tour?
ชิบหายแล้วเดี๋ยวก่อนตรงนี้ยังไม่ใช่หน้าที่เจ๊ มันมาแล้ว ใจเย็นเฮ้ยไอตรงนี้มันไปต่อตรงไหนแล้วเฮ้ยมันมาได้ไงเอ้ยมึงตอมหลอดไฟ lightsaber กูหรือเปล่าเนี่ยทำไมแมลงมันตามอยู่แบบนี้เลยครับชิบหายแล้วต้องเก็บดาบก่อน ต้องเก็บดาบก่อนครับคือมันตามหลอดไฟมาแมลงมันชอบหลอดไฟใช่ไหมแล้วเป็นสีนี้ด้วย <laughs> สีดูดแมลงเลยเนี่ย ชิบหายแล้วก็ว่าอยู่ว่าทำไมรักกูจังไล่ล่าไปทุกๆที่เลยครับเดี๋ยวขายของแป๊บหนึ่ง แล้วก็สูตรในการครับกระสุนปืนกลไอ้นี่แม่ได้ยากเหลือเกินกระสุนปืนกล โอ้ย 43,000 อันนี้เป็นปืนกลที่ผมเพิ่งได้มาตอนจบเกมรอบหนึ่งด้วยนะมันจะได้ปืนกลแถมมาให้หนึ่งกระบอก แต่ว่าค่าอัปเกรดคือแค่เลเวล2นี่ก็ขี้แตกเลยครับเงิน 43,000ว่าแต่ตรงนั้นมันให้ไปไหนต่อแล้วลืม ผมอยากจะลองกับเจมิลินดาลองเอาไปฟันเจแกดู มาสองแง่งก่อน น่าจะฝั่งนี้แหละผมว่านะเพราะว่าลูกของเจ๊แกเนี่ยมาดักเฝ้าอยู่น่าจะทางนี้แหละมั้ง พอดีจำไม่ได้ แต่น่าจะใช่ ใช่แหละน่าใช่น่าใช่ ใช่ใช่ใช่ทางนี้ อุ้ยเจอแล้ว รีบไปไหนเจ๊รีบเดินขึ้นจะได้หยุดรอผมก่อน จะใช้ดาบอ้าวหาย เดี๋ยวมีเสียงอยู่ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
What have you done to my daughter?
เอา lightsaber แทงครับ ขอโทษนะเจ๊นะแต่เดี๋ยวเจ๊ก็ <laughs> จะโดนอีกคนหนึ่งผมอยากลองของด้วย เฮ้ย นี่แน่ จิ้ม หน้าเอ้ยตายเฮ้ยทำไมตายยากเฮ้ยไม่ตายยากขึ้นเฮ้ย ตั้งหลายทีแน่เดี๋ยวเสียงเฮตรงไหนอีก มึงจะเอาตรงไหนอีก ตรงนี้จ้าเฮ้ยเอาอีกแล้ว ปืนก็เรียกกราดแม่งเลย lightsaber กูไม่ใช้แล้ว โอ้ยเอาไว้ค่อยใช้กับเจ๊แกเลยแล้วกันเจอเจ๊แกแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้กูใช้ปืนยิงแม่งเลย ว่าไปหมดแล้วน้ำยาดองศพแป๊บครับก่อน โอ้ ทำไม โอ้ใจหายใจคว่ำแต่ทำไม ไม่จำเดี๋ยว เอ้ยอ้าวกระสุนหมดยิงเพลินไม่เป็นไรปืนพกต่อ พกเทพทรู พกโปร ยัดหมดแม็ก พอดีพี่รีบโทษที งัดเปิด ฮัลโหล
There you
แจ้อยู่นี่แหละผมก็มาหาเจ๊เอง
for a child.
ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเด็กคนหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วยซ้ำเนอะ เงือกเจ๊เดี๋ยวก่อน
You ungrateful, selfish wretch!
เจ้าสารเลวเห็นแก่ตัวไม่รู้จักบุญ
You come into my house!
คุณ โอ้ย เข้ามาในบ้านฉัน
You lay filthy man
แล้วเอามือบุรุษ โสมมแต่ต้องลูกสาว
on my daughters! And now you even
เดี๋ยวเจ๊ก็โดนด้วย
my...
จับทุ่มจังเลยเจ๊อ้าว อ๋อลืมไปว่ามันล่วงมาด้านล่างอีกกว่าจะเจอเจ๊แกนี่ อีกนานเลยครับผมอยากจะสัมผัสหมายถึงดาบอ่ะนะเอาไปฟันเจ๊แกนะครับ อยากจะลองครับอยากจะลองของจะแย่อยู่แล้วสุดท้ายเจ๊แกก็ปัดผมอีกแล้วครับ ไม่ได้แบบว่าไฟสักที <laughs> ใจจะขาด อยากจะลองดูว่าตอนที่ว่าเราโดนไล่อยู่ในปราสาทเนี่ยแล้วเราจะสามารถฆ่าเจ๊แกได้หรือเปล่าหรือว่าจะเหมือนกับภาค2ซึ่งก็คือเจ๊แกจะแค่ล้มแล้วก็อาจจะลุกขึ้นมาใหม่ก็ได้ นะ ตรงนี้ถ้าจะไม่ผิด แขนขาด นะครับแล้วก็ต่อด้วย กาวตราช้างนะครับที่เป็นในรูปแบบของขวดยา เสือ ไม่รู้ตัวว่าแขนหาย แล้วก็ หนีเจ๊แกแป๊บหนึ่งโทษทีเจ๊กูเจอเจ๊แกกูใช้ดาบไม่ได้ตอนนี้แขนขาด คนแขน stand up เจอกรงเล็บไม่ขนแขนอะคนแขนไปอยู่ตรงนู้น หยิบคนแขนก่อน หยิบคนแขนมาต่อ <laughs> ง้าง เร็วๆรีบเปิดชาจากกูไม่อยากไม่ใจ ว้าย จะไปต่อมือ มาเลยเจ๊มาเลยว้าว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 ไปแล้วมากวนตีนเจ๊แกแล้วก็เดี๋ยวขอไปต่อมือก่อนเจ๊เดี๋ยวขอมาลอง lightsaber กว่าจะได้ลองดาบกับเจ๊แกนี่คือโอ้ สักชาติเศษ มาแล้วรีบไป เนี่ย ขึ้นลิฟต์แล้วลิฟต์แบบโบราณ ข้ามอะไรเจ๊ หนีไม่พ้นหรอกเจ๊ต่างหากหนีผมไม่พ้นน่ะ ที่ผมกลับมาเล่นต่อเพราะว่าผมอยากจะฟันตูดเจ๊แกเลยเนี่ย ทากาวก่อนแล้วก็เอามาติดอีกที <laughs> อันนี้แขนคนหรือแขนเลโก้ ต่อติดได้กาวตราช้างชิ้นไหนทำได้ดีขนาดนี้มาถึงแล้วข้าม cutscene ก็ไม่ได้ด้วยนะไอ้ฉากนี้ จ้าเฮ้ยหน้าแหกโอ้ยเฮ้ยมันไม่ตายมึงไม่ตายได้ดอกเดียวได้ยังไงแล้วดาบคือระยะสั้นมาก มันคือมีดดีๆนี่เองเลยครับผมบอกเลยนะ มันคือมีดนะครับคือมีดเนี่ยมันฟันระยะสั้นใช่เปล่าเนี่ยมันฟันสั้นๆแบบเนี้ย แล้วก็ไอ้ดาบ lightsaber เนี่ยระยะเท่ากับมีดเลยครับมันสั้นมากนะครับเพราะงั้นถ้าเกิดจะใช้นี่คือคุณต้องกะระยะแบบดีๆด้วยนะแต่ว่าเจ้ยสะเหือเฮ้ยทำไมไม่ตายแล้ว ทำไมไม่ตายแล้วมึงอัปเกรดเหรอ มันไม่ตายเลยวะปกติมันต้องทีเดียวตายสิเพราะว่าเราชักดาบมาเป็นสองแง่งนี้หรือเปล่า ก็ไม่แน่นะมีอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวขอลองเก็บก่อนทั้งนั้นลองเก็บสักอันนึง แล้วก็ใช้แบบดาบแง่งเดียว <laughs> แง่งเดียว เรียกว่าด้านเดียวดีกว่ามาขอลองของหน่อย โอ้ยเดี๋ยวอุ้ยลืมล็อก ไม่ เกี่ยวอ่ะ แบบนี้เหมือนจะกากกว่าด้วยโอ้โหต้องชักมาสองอันเนี่ยถึงจะดีกว่าต้องรอค้างมา จ้าเฮ้ยยิ้มโอ้ย ไอตัวนี้ตายยากเว้ย เด็กเลยเข้าไป เฮ้ยมันตายยากขึ้นวะเนี่ย ทำไมตอนแรกมันทีเดียวตายวะ มันเกิดอะไร หรือน่าจะเพราะฉากเริ่มต้นหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาก็เลยให้เรานี่หนีแบบง่ายๆหน่อยโดยการยิงแป๊บๆตายอะไรเงี้ยนะ เอาละตรงนี้เจ๊ ออกมาหน่อยเจ๊ ปกติฉากตรงนี้เนี่ยเจ๊แกต้องไล่ล่าเราแล้วนะ หายไปไหนแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงขอติดไอ้นี่ก่อนด้วย เจอแล้ว มาเลยเจ๊ อยากลองของอยู่พอดี จุก ไอเอ็มโอ้ยยังโดนอีกโดนได้ไงอะเจ๊ ระยะไกลเนอะ ว้ายเอ้ยอันนี่แน่ นี่กัน โอ้ยเดี๋ยวใจเย็นเจ๊ใจเย็นใจเย็น ฟันมันสูงจังวะคือเจ๊แกตัวสูงมากครับเลยฟันแต่ตูดเจ๊มีแอนตูดฟันฉันสิอะไรอย่างงี้โรคจิตอะเจ๊ นี่แน่ ควงสว่านเล่น เฮ้ยมีเซ ฉันไม่ดีใจเหมือนลูกๆของฉันหรอกครับเจ๊ผมรู้ นี่แน่ เจ๊ อย่าเจ๊กำลังดีไม่รู้เจ๊แกล้มหรือเปล่าเนี่ย ลองงั้นขอลอง ติด จะ ผมว่า ต้องเป็นอมตะแน่ๆเลยว่ะ เจ๊แกต้องอมตะ แล้วแบบเราต้องหนีอ่ะก็คือไม่สามารถชนะได้ แน่ๆเลยเนี่ยขนาดผมฟันมาดูดิสักพักแล้ว ถ้าเป็นไทยแลนด์นี่คือในภาค2อ่ะมันต้องล้มมั้งแหละไอ้นี่ไม่เลยครับอึดไปไหน ฟันจนเลือดเปลือเนี่ย จากสีขาวนี่เป็นสีแดงฉ่ำแล้ว อะไรตูดครับตูดเจ้า <laughs> ตูดเจ้าไปด้วยเลือดแขนด้วยเปลือ ผมสตีสิโว้ยนี่ lightsaber นะ ฆ่าไม่ได้ครับสรุป นะผมว่ากระตุกกระตุก กระตุกแบบนี้ นึกว่าจะแบบล้มแล้วไม่ใช่ครับเครื่องผมกากเอง ไม่ล้มว่ะครับสรุปนะครับคือไม่สามารถ ฆ่าเจ๊แกตรงนี้ได้หรือว่าทำให้เจ๊แกล้มได้ เจ๊บอกเราต้องไปเจอกันตอนเป็นบอสใหญ่ อย่างนั้นก็ได้เจ๊กูวิ่งแล้ว <laughs> ขอมาหลบในห้องแป๊บโอ้ย
It's a pleasure to see you safe.
ดีเจ จังเห็นคุณ ปลอดภัยสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
How were
ก็
No sign of
ฟันตูดเจ๊แกซะเฮี้ยนแต่ก็ไม่ตายสักที
Welcome, welcome. You're sure to find something new.
ยังอึด นะครับซึ่งการจะได้ดาบนี้เนี่ยก็คือเราต้องเล่นจบเกมก่อนรอบหนึ่งแล้วก็มันจะปลดล็อกที่ว่าเราสามารถซื้อแล้วก็เอาไปใช้ในตัวเกมหลักได้นะครับก็คือตรงเนื้อหาร้านพิเศษเนี่ยนี่ครับมันจะมีดาบ LC อยู่นะครับ Anseler เหรอคือ lightsaber แหละมีดทรงคุณภาพที่พัฒนาขึ้นโดย BSAA นะครับ เมื่อได้แล้วก็ซึ่งเราจะได้เนี่ยก็คือเราต้องเล่นในโหมดทหารรับจ้างนะครับเนี่ยหรือก็คือโหมด Mercenary นะครับให้ได้ rank S เนี่ยต้อง SS นะครับ Double S นะ2ตัวถึงจะสามารถซื้อดาบได้นะครับ ซึ่งผมก็เล่นครบหมดแล้วนะได้ SSS บ้างแล้วก็ SS บ้างนะ แต่บอกเลยว่าก็รักเลือดอยู่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะไอ้ด่านนี้ครับ ขอแนะนำขอนำเสนอด่านโรงงาน2เนี่ย บอกเลยว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวแถมหัวร้อนด้วยเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่นเอาให้ดูนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ